4 ข้อควรรู้ทำไมที่เนี่ยคือบ้านกลางเมือง The Edition พหลโยธิน วิภาวดี ที่ใน 10 นาทีก็มีรถไฟฟ้าถึง 3 สาย บนจุด rare item ติดถนนใหญ่ของทำเลพหลโยธิน วิภาวดี ที่ในอนาคตจะโตก้าวกระโดดอีกด้วยรถไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นมาอีก 1 สาย ข้อแรกโดยทำเลของบ้านกลางเมือง The Edition พหลโยธิน วิภาวดีเนี่ยก็ตั้งอยู่บนโซนของถนนพหลโยธิน ที่สะดวกอย่างกับอยู่คอนโด เพราะล้อมรอบด้วยรถไฟฟ้าถึง 3 สายในประมาณ 6-12 นาที ทั้ง MRT สายสีชมพู BTS สายสีเขียว แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดง ที่ถ้าจะเข้าเมืองด่วนก็ 5 นาทีถึงทางขึ้นโทลเวย์ดอนเมือง หรือจะบินด่วนก็ 7 นาทีถึงสนามบินดอนเมือง ข้อ 2 ตรงเนี้ยอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 1 สาย เพิ่มเป็นรวม 4 สาย 4 สี ด้วยรถไฟฟ้าสายสีเทาที่จะเชื่อมตรงเนี้ยถึงทองหล่อได้เลย ข้อ 3 โดยบ้านของบ้านกลางเมือง The Edition พหลโยธิน วิภาวดีเนี่ยก็ได้บ้านที่เหมือนอยู่เพนท์เฮาส์ใหญ่ขนาด 307 ตารางเมตร ที่ได้ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ ที่ได้พื้นที่ที่อยู่ร่วมกันได้ทุกเจเนอเรชันโดยมีจุดไฮไลท์ที่ได้ก็คือห้องนอน master ที่เราคนเดียวเนี่ยเหมาไปเลยคนเดียวยกฟลอร์ที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบ พร้อม Active Life at Edition Club แล้วก็ Fitness 24 ชั่วโมง ข้อ 4 โดยราคาของบ้านกลางเมือง The Edition พหลโยธินวิภาวดีเนี่ยที่ได้ทำเลติดถนนใกล้รถไฟฟ้า 3 สายใน 10 นาที แล้วก็ยังมี growth story ที่ชัดเจนแบบเนี้ยก็เริ่มที่แค่ 9.99 ล้านบาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูบ้านจริงก่อนใครได้ที่บ้านกลางเมือง The Edition พหลโยธิน วิภาวดีครับ พิเศษ 1-2 พฤศจิกนี้ โครงการเขามีเปิดรอบ VIP สำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้น รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดถึง 1 ล้านบาท